เพราะในวันหนึ่งคุณอาจจะเป็นคนที่ได้ 350,000 บาท การที่เราเป็นคนสื่อสาร สารคืออะไร เราจะต้องส่งสารพวกนี้ออกไปยังไง ความเข้าใจบริบทของผู้รับแต่ละ channel เนี่ยทำให้เราเข้าใจงานของเรามากขึ้นว่าเราจะต้องทำยังไง
เราอยู่ที่สนามมวยลุมพินีหนึ่งในสนามมวยที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาลครับ ก็ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เรามีการซ้อมคิวกันนิดนึง ก็ทุกคนก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของรายการ ONE Championship ครับ
สวัสดีครับทุกๆคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ SWU Inspirations EP ที่ 37 ครับ อยู่กับผม แฟรงค์ศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒวิทยาลัยนวัตกรรมสื่อสารสังคมเอกการสื่อสารเพื่อสุขภาพ ปัจจุบันครับทำงานเป็นล่ามของรายการ One Championship ครับ ก่อนหน้านี้ทำงานมาค่อนข้างหลายอย่างครับ อยู่ในแวดวงกีฬา ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็น announcer ก็คือเป็นคนที่ประกาศผลการทำประตูของทีมชาติไทย ทีมชาติต่างๆ มากมายทำมาอยู่หลายปีครับ จนกระทั่งได้รับสายจากโปรดิวเซอร์คนหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าจะมีการจัดรายการ One Championship หรือ ONE ลุมพินีครั้งแรก ซึ่งในตอนแรกผมไม่เคยทำงานล่าม ไม่เคยทำงานแปลภาษา ไม่เคยทำงานด้านนี้มาก่อน แล้วตอนที่มาเริ่มทำเนี่ยก็ใส่ความเป็นตัวเองลงไป ที่เราได้มาจากการเป็น announcer ก็เลยได้ทำงานมาจนถึงปัจจุบันนี้เลยครับ ผมก็เป็นเด็กกิจกรรมคนหนึ่งครับ เป็นส่วนหนึ่งของหลาย ๆ อย่างเนาะทั้ง PRSWU เป็นดีเจมหาลัย การที่เราได้ทำกิจกรรมอย่างเช่น เกี่ยวกับของเรื่องของทั้งสภาช่วยวิทยาลัย มันเป็นสิ่งที่ช่วยทำให้เราเตรียมความพร้อมแล้วกัน เข้าสู่โลกทำงานจริง มันทำให้เราเติมเต็ม skill บางอย่าง มันเป็นสถานที่ที่เราสามารถที่จะล้มได้ และเรียนรู้กับมันได้ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดกับโอกาสที่เราได้รับจากมหาวิทยาลัยครับ ก็จะมีมูลนิธิอื่น ๆ ที่ผมแบบทำนอกเวลาอยู่แล้วที่ของคลองเตย ทุกครั้งที่เขาจะมีจัด fight เหมือนเป็น fight festival ซึ่งก็จะมีการ broadcast ผ่านทาง YouTube ผมก็จะเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีการเอาเงินเหมือนโบนัสที่ผมแจกที่สนามเนี่ยแหละฮะเอาเงินตัวเองแล้วก็ไปลงแล้วก็ไปแจกให้กับน้องๆ เราก็พยายามอยากจะเข้าไป entertain น้องๆทำให้น้องๆมีความสุข ซื้อของไปบริจาคบ้างอะไรแบบนี้ครับ สำหรับน้องๆที่กำลังดูคลิปนี้และกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัยเนาะ ก็อยากจะให้น้องทุกคนเนี่ยได้เข้าใจว่าเราต้องลองผิดลองถูกเยอะๆ ทุกอย่างเลยนะ ลองใช้ชีวิต ลองมีเพื่อน ลองมีแฟน บางคนเข้ามหาลัยอยากมีแฟน ลองมันไปให้หมดนะความผิดพลาดที่เราเรียนรู้ในวันนี้จะทำให้เราเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นในอนาคต ลองสิ่งที่ถูกต้อง แต่ขอให้ได้ลองครับชีวิตนี้เราเกิดมาครั้งเดียว